มีอะไรไหมหนุ่มวันนี้
ไม่ยังไม่มี
เงียบใช่ไหม
ครับ
เมื่อวานอยู่ไหม
อยู่
กวน
ครับ
มาเที่ยวก็มาเที่ยวมาแล้วก่อกวน ก็วันนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่ ปราสาทตาควายนะครับข้างบนก็มีนักท่องเที่ยวทั้ง ชาวไทยแล้วก็กัมพูชา แล้วก็มีอาสาสมัครทหารพรานนักรบชุดดำของฝ่ายไทยก็ประจำการอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็มีทางฝากฝั่งของ ทหารกัมพูชาก็อยู่ในพื้นที่นะครับสถานการณ์วันนี้ก็ มีความเป็นปกตินะครับไม่ได้มีเหตุ ยั่วยุแต่ประการใดนะครับ ที่พี่น้องได้เห็นนะครับก็คือที่เดินลงไปนะครับอันนั้นเป็นทางภาคฝั่งของ ประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศกัมพูชานะครับ ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปนะครับในตัวปราสาท เออเพราะว่ามาบ่อยครั้งแต่ว่าไม่เคยได้ มีโอกาสได้เดินทางเข้าไปในบริเวณตัวปราสาทนะครับจะเข้าไปดูว่า ภายในปราสาทนั้นนะครับมีอะไรให้เยี่ยมชมบ้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู อ๋อมีมีแท่นพิธีทำพิธีกรรม